นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังนะ <laughs>
อะไรเนี่ย
ผู้อยู่ ผู้อยู่เบื้องหลัง
เบื้องหลังน่ะเบื้องหลังน่ะ อยู่เบื้องหลังก็มี
ของเสีย เอาเป็นไรมากไหมคะ เป็นไรมากไหมคะ
โอ้โห โอ้ยได้คลิปเด็ดได้คลิปเด็ด
เราเราไม่ถ่ายเบื้องหน้านะคะเราถ่ายเบื้องหลัง
มาแป๊บเดียวเองพันห้า คนดูพันห้า
ใคร โอ้โหพันห้านะคะ ช่องใครอ่ะ
นี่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 
นะคะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยยังเหนื่อยยัง เมื่อเมื่อกี้รำยังไม่ถึงพันห้านะพอมาโยกปุ๊บขึ้นเลย มาพี่พี่มาเร็วมา
มา จะถ่ายเบื้องหลัง
ยาวไปยาวไปเลยขอบคุณค่ะนะคะ
นี่นะคะ
ดูยาวไปเลยนะจวดจวดเลยนะคะ
ความจำเครื่องมันเต็มแล้ว ไม่ได้ไปกดใส่อันนี้ไหม มาแล้วค่ะมาแล้ว ขอบพระคุณค่ะ คุณเลดี้ลันลานะคะ คุณเมนกสุนีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้นะคะ ต่อกำลังต่อเสาขึ้นนะคะ ค่ะ สามีหนูเองค่ะ คุณเลดี้ลันลาค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวนะคะ อืม ดึงขึ้นหรือดึงลง
ขึ้นได้ก็ ว่าว่าว่า มาเสาออกมา ยับยับไปทั้งคุณเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้อยนึงไงบ่ น้อยนึงพอดี
นะคะ ตอนนี้นะคะพี่ตั้มกำลังวัดเอ่อระดับ เสานะคะ มันเป็นแล้วเลย
เออ เส้นเดียว
เส้นเดียว
เส้นหนึ่งพอดีเส้นเดียว เอาลงเอาลงเส้นหนึ่งครับ ลงอีกอีก เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นจะน้อยเพิ่มเส้น เออคนนี้
นะคะเอ่อนี่เป็นกะเอ่อเป็นความคิดของเอ่อช่างตั้มนะคะ ที่จะไม่รื้อนะคะ แต่ว่าจะเอาโครงเดิมแต่ว่าเพื่อเอ่อจะ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเพิ่มความสูงขึ้นนะคะ ก็จะประมาณว่าเสร็จภายในวันเดียวนะ มันก็มันก็มันก็ง่ายกว่ารื้อแล้วทำใหม่เนี่ยเนาะ บางท่านอาจจะอยากให้ทำเป็นโดมเป็นอะไรเหมือนเหมือนเจ้าแม่สุรพีเนาะมันก็สวยนะคะ แต่ว่าเอ่อเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะคะ ตัวนี้เรามีอยู่แล้วนะคะ โครงเก่ามันมีอยู่แล้วนะคะ
เป็นทั้งช่างเป็นทั้ง อย่างเก่งเนาะ
<laughs>
มืดยังไม่เสร็จค่ะมืด ทำเป็นมืดแล้วนะคะ
กดไลค์ป่ะ
อืม เดี๋ยวไปใส่ ใส่ไม่นอนอืม
แขวนเอานะมาเลย บ่สปอตไลท์นะเอาไว้อยู่แบบนี้บ่ นี่นะคะลุงจะมาเปิดสปอตไลท์ให้ช่างตั้มนะคะ มันมันมืดเนาะมืดแล้วนะคะ ที่นี่มืดแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างตั้มให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ